พี่น้องนะครับผมเข้ามานะครับ บ้านไผ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอนแก่นเนาะถอยถอยทุนแล้วบ่ เอาซ้ำนี่แหละมันนั่นถอยได้อีกบ่ถอยอีกเอานี่ออกก่อน มันนั่นฮ้อนแดด ครับพี่น้องก็ นะครับ อีกอีก เป็นสี่สิบห้าแรงนะครับเด้อ พอโอเค สี่สิบห้าแรงนะครับตัวนี้ ถอยอีกตัวยืน พอ นะครับตัวนี้ก็แนวยกมันพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากเขาไปติด ขีบมาทางผลแล้วครับอยู่ บดโดนไปชั่วโมงกว่า รอบที่แล้วก็ไปติดขีบนะครับเสียเงิน มาจากโคราชพุ่นแล้ว ครับ มันหัวตะพ่นสีแล้วเนาะ รถตู้เลยเหรอ รอบที่แล้วก็ไปติดอยู่ ขอนแก่นเออชัยภูมิภูเขียวติดขีบ นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำยกมันนะครับ อยู่บ้านไผ่เลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็น L C นะครับ สี่ห้านะครับศูนย์แปด น่าเป็นรถรุ่นเก่าเด้อ เอกเอก พอยกกันด้วย นะครับ ยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ใบดงใบดันได้ปกตินะครับ ใบดันได้นะครับ ตัวนี้ กระบอกไม้นะครับกระบอกใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นกระบอกฟอร์ด คันใหญ่แล้วเอาสี นะครับ สี สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ ใบดันหางหลังใส่ได้ปกตินะครับ เบิ้งน้ำมันไปตัวเจนเบิ้งขอตัวบ่ เบิ้งจุดนะครับไล่ระบบน้ำมูกน้ำมัน นะครับก็ยืดประมาณนี้นะครับเด้อ ยกพอดีพองามจากสองผืนแต่สกองหน่อยนะก็ใส่สามผืนสี่ผืนใส่ไปรถแต่ถ้ากองใหญ่ๆเขาก็ใส่จากสองผืนนะครับ พร้อมงาม นะครับ เพื่อรถมันจะบ่ได้ดึงอะไรอย่างนะครับ มันจะได้เรียนยังไง นะครับ ตัวนี้ ผ่านับเด้อผ่าตัวละ ตัวนี้ก็นะครับ แถม แถมเสือสอง สองตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ไอ้เราสั่งผ่า นะครับ สองพันห้าผ่าสองเอ้ผ่าสิบผืน ถ้าพอพอเอาอีกได้อยู่ทั้งรถไม่อีก <laughs> สามหมื่นตัวไหน นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ปลดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ กูเอาขี้มาจับนี่เมีย เพราะฉะนั้นหมุนอยู่เลย นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ตัวดีดก็เพิ่มเงินอีกพันหานะครับตัวดีดผ่าเปล่า นะครับ ก็สามารถ เสริมได้นะครับ นะครับ ช่องทางการติดตามของเราก็นี่ครับ บ่ว่าจะเป็นนายกพัน นะครับ ขีบอ้อยในขีบอ้อยน้อยหรือผู้ใดอยากได้หัวขีบอ้อยมาเติมใส่นายกมัน นะครับก็ได้เบิดแล้วครับพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากได้ แนวตัก นะครับพานขุดมันก็สิก็มีเบิดแล้วครับ แล้วก็ถังท่วงหลัง ถังท่วงแล้วก็สิเป็น ไอ้ กระบะนางปลูกก็มีนะครับ ถังท่วงขีบอ้อยหรือว่าสิเป็นผานขุดมันนะครับมีเบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ครับเป็นกระบอกง่ายๆให้นะครับ control ใหม่นะครับใบดันใบดันนี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับเดินสายสวยงามเหมือนเดิม นะครับติดลายสติ๊กเกอร์สะท้อนแสง สาม เอ็ม ของเทให้พร้อมนะครับ ติดจนวาหมดครับยังมันจังหลอกนะครับ อาพี่น้องยังไปพ้อกันนะครับ รอบหน้าว่าจะไปทางใดนะครับ นะครับ อาจจะไปติดคีบนะครับ อยู่ที่อุดรธานี อำเภอ อย่างบ่น้ำโสมบ่ นะครับจำบ่ได้น่าจะน้ำโสมบ่ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คีบอ้อยใหญ่นะครับ แล้วก็ จะไปหนองหงส์บุรีรัมย์นะครับ เติมหัว คีบเล็กแบบความหมายไม่ได้ให้ลูกค้าเก้าสี่สิบแรงนะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับผมเอาไปพอกันเลยนะครับ